สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ หั่นมะนาวหั่นยังไงให้มันบีบง่ายเนาะโมนาชอบหั่นแบบนี้ค่ะ เหลือไว้กินสักลูกเดียวเนาะ เผื่อต้องการเปรี้ยว วู้ ใช้สมาธิ ใช้สมาธิในการหั่นหน้าดูเลยไม่มีเสียงเลย หั่นมะนาวเนาะหั่นมะนาวไม่พูดไม่จาเลยอะ่ะ ก็มีมาพูดคุยกันเนาะพี่เนาะก็มีพี่คนนึงเขาเขียนมาถามโมนาว่า โมนา ขอคำแนะนำหรือว่า ขอให้แชร์ประสบการณ์เรื่องอะไร อ่ะอยากเห็นหน้าโมนา ขอให้แชร์ประสบการณ์เรื่อง ถ้าเกิดว่าสามีเสียแล้วสามีเสียในวันนั้นน่ะ เราควรจะตั้งตัวยังไงหรือว่า ตั้งหลักตั้งสติยังไง ประการที่หนึ่ง เราคิดก่อนว่าอยู่ที่นี่ เราจะไหวไหม หรือ เราคิดว่า ถ้าเรากลับเมืองไทยอ่ะ มีอะไรรองรับเรามั่งเช่น สำหรับอันนี้คือโมนายกตัวอย่างของเรื่องโมนาเลยนะคะ โมนาอายุ 47 48 แล้วอ่ะถ้าเรากลับไปเมืองไทยอ่ะ เราจะไปหางานอะไรทำอ่ะ และถ้าเรากลับไปเมืองไทยอ่ะ ลูกเราก็โตแล้วอ่ะ ลูกเราโตหมดแล้ว เราไม่ต้องไปนั่งกอดเขาหรือว่าไม่ต้องไปนั่งพะเนาพะนอเขาเพราะว่าลูกๆเขาก็ต้องมีชีวิตและครอบครัวของเขาเขาก็ต้องโบยบินของเขาไปเราจะไปอยู่กับใคร โมนาจะกลับไปอยู่ บ้านโมนาก็ไม่มี ที่ดินโมนามีไหมมีค่ะแต่มันอยู่แบบอยู่บ้านนอกมากอยู่ที่โคราชนี่อยู่บ้านนอกมาก โมนาก็เลยเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพราะว่าอยู่ที่นี่ โมนามีงานทำ และงานของโมนามันก็ไม่เหนื่อยมากมันเป็นทำงานเป็น ชั่วโมงเต็มชั่วโมงเต็มชั่วโมงที่นี่ก็คือ37ชั่วโมงเนาะแต่โมนาทำงานอะโมนาทำงานสัปดาห์ละ50ชั่วโมงแล้วนะโมนาอยู่ได้ แล้ว จะตั้งหลักยังไงถ้าจะอยู่ที่นี่หนึ่งถ้ากรณีว่าสามีเสียกรณีสามีเสียนะคะ ทำเรื่องสามีให้เรียบร้อยทำหน้าที่ภรรยาตัวเองให้จบ จริงค่ะชีวิตมันมีเศร้า เศร้าจริง เศร้าอ่ะโม คือเศร้าอ่ะเศร้าแต่อย่าโทรมเศร้าแต่อย่าทรุด โมนาตอนนั้นมีเนี่ยพอพูดแล้วก็เป็นแบบนี้โมนามีทรุดมีเศร้าไหมโมนามีนะคะ แต่โมนาก็ดีที่ว่าตอนนั้น คือโมนาคุยกับยายจ๋าเนาะ ยายจ๋าเบลเยียมสะใภ้ต่างแดนนั่นแหละค่ะโมนาก็คุยกับแก แกก็สู้นะสู้นะโมนาก็คือมีกำลังใจมีจากเพื่อนๆหลายๆสายนะคะไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะยายจ๋าเนาะมีเพื่อนทาง Facebook มีญาติพี่น้องมีทุกคนให้กำลังใจเรา แต่โมนาก็เลยบอกว่าโมนาขออยู่ที่นี่ เศร้าได้แต่อย่าทรุด เพราะว่าหนึ่งพอโมนาอยู่แล้วพอเคลียร์เรื่องสามีเสร็จจบทุกอย่างถึงขั้นศาลถึงขั้นใช้หนี้ใช้สินให้เขา เขามีเงินไม่เยอะถามว่าเราทำงานทุกวันอ่ะมันพอค่าใช้จ่ายเราแต่ละเดือนไหมของโมนาพอค่ะที่โมนาทำมาแต่ละเดือนโมนาพอค่าใช้จ่ายแต่มันไม่มีเก็บ พอสำหรับโมนาไม่มีเก็บโมนาทำยังไงล่ะ โมนาก็ต้องหาทางออกค่ะ จะหาทางออกของโมนาหาแบบไหน โมนาก็คิดแหละว่า เราคงหาผัวใหม่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเรารักผัวเก่าเราเหลือเกินรักมากอะไรเงี้ย แต่พอถึงวันจริงๆนะคะพอถึงวันจริงๆเนาะความรักอ่ะของอดีตสามีมันอยู่ในใจเราเสมอนะคะ ความรักของเขาจะอยู่กับเราเสมอเรารักเขา แต่เขาตายไปแล้ว เราจะเอา ชีวิตเรา ไปอยู่กับคนตายเหรอไม่ได้นะคะเราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อวันเพื่อลมหายใจของเราและเพื่อคนข้างหลังของเราเนาะโมนาก็เลยเริ่มอ่ะโอเค รู้ว่าเศร้ารู้ว่าต้องร้อง ทำยังไง แล้วช่วงนั้น รู้ว่าเศร้ารู้ว่าร้องเวลาไปงานใครงานใครโมนาก็ร้อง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  ร้องจริงๆคือเห็นเขาไปเป็นคู่แล้วเราไปคนเดียวมันก็เลยร้อง พอร้องโมนาก็เลยว่าอ่ะแล้ว ถ้าฉันต้องหาใครสักคนที่นี่ฉันก็ต้องหา โมนาก็เลยลงอินเทอร์เน็ตหาคู่ค่ะ เนาะ อ่ะอันนั้นคือผ่านไปแล้วก็คือหลักจริงๆอ่ะคือลงอินเทอร์เน็ตหาคู่นั่นแหละ หาคู่ที่นี่ก็คิดว่ากลัวไหม ก็เหมือนจะกลัว แต่ใจหนึ่งไม่รู้อ่ะโมนาคิดนะที่ว่าเราไม่เคยไปทำร้ายใคร เราก็เลย อยากลองหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตแล้วเราคิดว่าคนไหนที่เราไม่ชอบหรือคนไหนที่โปรไฟล์เลิศโมนาก็ไม่เอาไม่เลือกนะ โมนาดูสถานะของตัวเองก่อนว่าโมนาทำงานแค่นี้โมนาสมควรกับผู้ชายแบบไหนหรือผู้ชายขนาดไหนจะหล่อ perfect มายังไงอะ บางทีเขาหล่อมากนะเข้ามาจีบแต่เราก็บอกว่าไม่เอา ไม่ชอบ เพราะว่าเราดูจากตัวเราเองก่อนบางครั้งถ้าเราไปเลือกคนหล่อคนรวยถามว่า หนึ่งถ้าเราเลือกจากแบบ ภูมิฐานดีหรืออะไรดีอ่ะบางทีถ้าเรายังไม่รู้นิสัยมันก็ยากอ่ะเนาะอ่ะไม่เอาละพูดเรื่องคู่ไว้ไม่พูดอันอื่นเนาะ คราวนี้พี่เขาก็ถามว่าถ้าหากไม่มีสามีแล้วในวันนั้นน่ะเราควรจะตั้งหลักแบบไหน ตั้งหลักยังไง โมนาก็ตั้งหลักว่า อย่างที่บอก จะอยู่ที่นี่หรือจะถอยหลัง ถอยหลังอ่ะเงินที่เราได้ในมืออ่ะพอกลับไปอยู่บ้านไหมแล้วถามว่าใจจริงๆอ่ะเราอยู่ได้ไหมบ้านเราอ่ะ ถามว่าอยู่ได้แต่ ถามจริงๆนะว่า คุณอยู่ เราไม่รู้ว่าพี่เขาจะ อยู่ต่างประเทศกี่ปี ขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่เขานะคะพี่เขาชื่อมีนแคทสตอรี่เนาะมีนแคทสตอรี่แกบอกว่าช่วยแนะนำหน่อยว่าเราควรตั้งหลักยังไงโมนาก็ตั้งหลักโดยที่ว่าโมนาต้องหาคู่ค่ะโมนาต้องหาคู่อยู่ที่นี่ได้เพราะว่า อย่างที่โมนาบอกโมนาทำงานสามารถอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ โมนาไม่มีเงินเก็บโมนาต้องการหาผู้ชายที่เขาพอจะ แบ่งเบาค่าใช้จ่ายเราอย่างเช่น ที่โมนาตั้งสเปคผู้ชายก็คือโมนาบอกว่า ไม่สูบบุหรี่เป็นลำดับที่หนึ่งของโมนาไม่สูบบุหรี่เป็นลำดับที่หนึ่งของโมนาที่สองต้องมีบ้าน ที่สามต้องมีงานทำ ที่สี่มีลูกได้ แต่ขอให้ลูกบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วมีอะไรอีก ไม่สูบบุหรี่ มีงานทำ มีบ้านอยู่ มีลูกได้ มีลูกได้ ถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีลูกได้ก็ดี มีประมาณ5ข้อนะโมนาจำไม่ได้อีกข้อหนึ่งว่าเป็นอะไรเนาะ นั่นแหละ โมนาก็ตั้งสเปคตามนั้น แต่ถ้าคนไหนที่เขาเข้ามาเนาะ แล้วเราไม่ชอบ เราก็พูดตรงๆว่า เราไม่คู่ควรกัน หลังจากที่โมนาคิดว่าโมนาต้องหาผู้ชายมาเป็นตัวหาร โมนาก็ต้อง ความทุกข์ความเศร้าความโศกของโมนาก็ต้องอยู่ในใจ เพื่อเราต้องการรับคนใหม่เข้ามา แต่มันก็มีช่วงทรมานอยู่สักพักหนึ่งแหละ จนกว่าจะรู้ว่าผู้ชายคนใหม่ที่เข้ามาจะเป็นยังไง แต่คนเราอ่ะ ถ้าว่าจะเลือกคนใหม่แล้วอ่ะ มันต้องมีเซนส์เนาะ มีเซนส์ว่าคนใหม่อ่ะเป็นยังไง เนาะ นั่นแหละก็คือโมนาทำแบบนั้นจริงๆค่ะ คือโมนาเลือกจะอยู่ที่นี่ มีงานทำ โมนาคิดว่าถ้าเรามีงานทำ ผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตเรา เขาก็ต้องรู้คุณค่าของเราว่าหนึ่งเรามีงานทำ หนึ่งที่ฉันอยากมีคุณเพราะว่าแค่แบ่งเบาภาระ เพราะว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรค่อนข้างจะไม่ค่อย worry สักเท่าไหร่ในตรงนั้นของโมนานะ โมนาจะ worry ตรงที่ว่าขอให้คุณมาแบ่งเบาภาระเรา และขอให้คุณเข้าใจว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เพิ่งสูญเสียผู้ชายไปนะ อย่าขอให้เจอผู้ชายที่ ใจร้ายกับเราอ่ะ คำว่าใจร้ายกับเราก็มีหลายๆอย่างแล้วแต่คนจะเจอเนาะ แต่ถ้าเราเลือกเรารู้แล้วอายุป่านนี้แล้ว เราต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เราไม่ใช่คนไม่เคยผ่านสนามมาเลย แต่เราผ่านสนามมาแล้ว เราต้องรู้ว่าอะไรดีไม่ดี และเราต้องรู้สถานการณ์ว่าเราเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาอะเราเข้าไปในแบบไหนหนึ่งบางคนเข้าไปเร็วเข้าไปง่าย เข้าไปเร็วเข้าไปง่าย เพราะว่าคุณอยากจะผลัดจากคนเก่า อันนั้นก็แล้วแต่กรณีแต่กรณีของโมนาคือโมนาจะพูดกรณีว่าสามีเสียชีวิตนะคะ กรณีอื่นๆโมนายังไม่กล้าฟันธงว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าโมนาก็ยังไม่กล้าเล่าโมนาถามว่าส่วนมากตอนนี้ที่คุยเรื่องคุยอะไรก็แล้วแต่โมนาจะคุยจากชีวิตที่ตัวเองเคยเห็นชีวิตที่ตัวเองเคยเจอ เพราะว่าบางทีเอาเรื่องคนอื่นมาพูดเยอะๆบางทีมันก็ปวดหัวเนาะ โมนาก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมาพูดส่วนมากจะคุยว่าวิถีชีวิตของตัวเองเป็นยังไงของโมนานะคะเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่มีนแคทเนาะ มีนแคทน่ะ MIN มีนแคท เนาะมีนแคทสตอรี่ ที่แกเขียนมาให้โมนา ช่วยแนะนำช่วยพูดหน่อย โมนาก็อยากจะบอกอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าโมนาเลือกจะอยู่ที่นี่แล้ว โมนาต้องหาคนช่วยหาร แต่โมนาก็โชคดีพ่อมาเจอลุงก็แกก็โสด แกก็คือทุกอย่างที่โมนาตั้งสเปคไว้ก็เจอค่ะ เจออ๋อที่โมนาเคยบอกว่าอีกข้อหนึ่งคืออะไร คือคนที่ไม่สูบบุหรี่ โมนาจะเน้นคนที่ไม่สูบบุหรี่ โมนาไม่ชอบกินบุหรี่เนาะ โมนาก็เจอทุกอันทุกข้อตามสเปคของโมนา แล้วก็ พอเจอลุงแล้วอ่ะถึงแม้ลุงอ่ะจะไม่หุ่นดี perfect เหมือนคนอื่นเขา แกอาจจะอ้วน แกอาจจะอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็น่ารักน่ารักอย่างหนึ่ง <laughs> ก็พูดไปในแบบสไตล์ของโมนาเนาะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ ขอบอกพี่เขาพี่มามีนแคทเนาะมีนแคทนะเนาะ MINKAT มีนแคท story เนาะหากไม่มีสามีในวันนั้นแล้วจะทำยังไง ควรตั้งหลักยังไง โมนาก็ตั้งหลักอย่างที่ว่า เคลียร์เรื่องของสามีให้จบก่อน เป็นภรรยาที่ดีทำพิธีเขาให้จบ แล้วเคลียร์เรื่อง สัญญาหรือ เรื่องเอกสารเรื่องกระดาษให้จบ พอจบแล้วเราก็ต้องเริ่มทำใจที่ตัวเองว่าเราพร้อมที่จะสู้หรือยัง เราพร้อมที่จะเดินหน้าไหม ถ้าเราพร้อมที่จะเดินหน้าความทุกข์ความโศกความเศร้าทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่ในใจเรา เรื่องอดีตสามีเรารักเขาเขารักเราก็ให้อยู่ในใจเนาะ เราพร้อมที่จะเปิดคนใหม่เพื่อแบ่งเบาภาระของเราเนาะอันนี้ก็คือจากใจจริงของโมนา ขอขอบคุณทุกไลค์ทุก love และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับฟังคลิปของโมนา โมนาอาจจะทำคลิป เรื่องพูดบ้าง โมนาอาจจะทำคลิปเรื่องรอบๆบ้านบ้าง อันนี้ก็คือเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอยากให้ทุกคนได้เจอ อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบโมนาเหมือนกันค่ะ ชีวิตไม่หรูหราไม่ฟู่ฟ้า แต่อยากบอกว่าถ้าเราเจอฝรั่งที่ดีแล้ว มีความสุขแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนได้ ขอให้ทุกคนโดน ขอให้ทุกคนเจอเนื้อคู่ ขอให้ทุกคนเจอผู้ชายอุปการะเลี้ยงดูและจริงใจ 100%สวัสดีค่ะ